ใจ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 
ท่านผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวตลาดน้ำอเนกฟาร์มที่อำเภอวิเศษชัยชาญแห่งนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องแวะมาชิมค่ะ นั่นก็คือเมนูนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก็จะมีแม่ค้าค่ะพายเรือนะคะ มาเทียบท่าให้เราได้สั่งเมนูนี้เลย นี่นะคะโหคนชิมเยอะมากค่ะ แต่เขาบอกว่ารสชาติเด็ดมากเดี๋ยวลองสั่งดู
ใหญ่ยืนยงมีขึ้นมีลงเหมือนกับลำน้ำทะเลเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดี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 เดินเดิดเดิด ใจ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 
อันนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นร้านที่จำหน่ายร่มนะคะ ซึ่งเป็นร่มมาจากทางภาคเหนือนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็มีทั้งร่มเล็กแบบนี้ หรือว่าที่ท่านผู้ชมนะคะ จะหาซื้อร่มใหญ่ ๆ แบบนี้ไปประดับที่บ้านค่ะ ที่นี่เขาก็มีนะคะ ราคาก็ ประมาณ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ทะเลเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดี
ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศของตลาดน้ำอเนกฟาร์มอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ ที่นี่นะคะเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง สองทุ่มในทุกๆวันไม่มีวันหยุดนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมว่างวันไหนลองแวะมาเที่ยวกัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ หรือว่าสอบถามข้อมูลไปได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีค่ะ รับรองว่าที่ตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ จะมีสินค้าทั้งสินค้าของใช้ของเล่นนะคะ แล้วก็ของ handmade รวมถึงขนมอร่อยๆ ขนมหวาน แล้วก็กับข้าวอร่อยๆ ที่เรียงรายมาให้เราได้มาแวะชิมกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ แวะมาสัมผัสตลาดน้ำอเนกฟาร์มที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกัน รับรองค่ะว่าที่นี่ยังมีมนต์เสน่ห์ให้ทุกคนได้เดินทางมาสัมผัส อย่าลืมนะคะ เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ แต่บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก ไม่ช้าเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงองแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมัก